แค่ซี่ทักอะแค่ฮะ เออ อันคลิปเลย เจ๊พยายามอยู่งานเฮียนน้องเฮามื้อเช้านี่บอกว่าเออ เสียงแน่นดี สมสุปีบ่สร้างเสกรถคันนี้ โอ้แสดงว่ามันทนอยู่ครับเป็นบอฟอร์ด สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ สี่ร้อยสิบแรงมาของไม่ทำครับ ขึ้น ขึ้นสองคน เขาแกนั่งอยู่รถไถครับ ไม่ยังสั่งเสก <laughs> ว้าว ปีนี้พ่อเฒ่าให้ครับรถรถขั้นปวดแล้วเนี่ยที่นี่ซีซีรีส์จะลอย <laughs> มันมีอยู่สามบ่วงครับให้ซีปะโคครับ เดี๋ยวให้ถ่ายคลิปกันเสก บนครับเฒ่าแก่นั่งอยู่บน ลูกเขยครับสร้างเสกเป็นซัก เป็นสร้างสอมรถสิบล้อครับ พระเอกประจำช่องครับลงสู่จออยู่ประจำ เป็นมีหนึ่งเอ็มนะครับสองร้อยยี่สิบฮีโน่ นะครับฮีโน่ชิงไฮเทคแล้วก็ พญาอินซี่เครื่องแดวัวสามร้อยกว่าแล้วก็ตัวนี้ นะครับตัวนี้ฮีโน่ซีรีส์จะลอย ของพยาบาลทำครับเพิ่นเพิ่นแพงก็ยังได้รถคันนี้ ไปขับของเพิ่นมาได้เลย รถกลุ่มพวกปีกลการครับ เมืองอุดร แค่ซี่ทักอะแค่ฮะ เพิ่นลงมาเก็บจากนี้ก่อน แก้บ่เสก อย่าแก้บ่ <laughs> ไอ้เนาะทีมงานเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปกันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออ อันนี้ก็เสก มา เขาบอกว่าจะทำแล้วว่าสิมาอยู่ นี่ครับฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยเพิ่น ไปพี่พยามีผู้ใส่ไว้ผู้ใส่
ไปวี่แล้วบ่สบายครับ
ไปยังอีก
ไปแบ
ฮะ
ไปไปบาง
ฮะ
ไปบางครับ
หมายความหมายความในใส่ดัง
ไป ไปบางก็
โอ้ เอาเรา จะได้คนขับใส่บัตรเนี่ย หยุดไปเลยคือว่าพักซื้อ
เราเศร้าหมดแล้วครับก็นั่นเราเศร้างานบ่บุ
โอ้ จะไปได้หามือสำรองมาซะบ่
ครับผู้เดียว
เสียครับคนเดียว
สอง สองท่าน <laughs>
เอา กับน้องอันนั่นบ่ ลูกตาท่ามันบ่
บ่ครับครับผู้เดียวครับ
สองขั้น
ครับ
ใส่กันนี่เต็ม <laughs> มาสุดได้อีกเนาะบัดนี้เนาะ
ผมมีคนครับเนี่ย
เอาในปุดอ้อยมันบ่หลายเด้ เดี๋ยวมันแล้วก่อนมันก็สิ
เราบ่ใส่ง่ายสิ
โอ้ยมันบ่เฝ้าน้ำผู้ใดดอกเสก เอ้ครับผู้เดียวเอาคันนี้เสร็จใส่ไว้แล้วก็เอาคันนั้นมาใส่ไว้ จึงออกไปโรงงาน
ที่แล้วบ่ครับไปมา
โอ้
ออกคันนี้ไป
โอ้ ไปส่งเสียบัดนี้
เกษตรพ้นเนี่ยนะครับ
อ๋อไม่ได้ส่งทางไกลนะ
ยังบ่ได้ไปครับ
อ่า
คลิปเก่า
เออ อันคลิปเลย เจ๊พยายามทำอยู่งานเฮียนน้องเฮามื้อเช้านี่บอกว่าเออ แต่ทำผู้ใดครับ เสียครับว่าซั่น รถสิบล้อได้ซ่อมบ่มัน เงยหยุดไปเลย
ช่วงนี้ขับรถมันยากนะครับบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไอ้ว่าแล้วว่ามันสิได้ ซื้อเรือตัดอ้อยวะ
อ้อยก็บ่งามครับ
เป็นสิหลาอ้อย หาหมองงาม ยาก อันนี้บนเขาโคตานะเฮาเนาะ
อ้อยเพิ่นเองมั้งครับ
อ้อยไปทำอ่ะ
ครับ
อ๋อ เมื่อเช้าคือถามมันอ้อยผู้ใดที่อยู่นั่น
ไอ้เขียวบ่
เออ
แม่นอ้อยเพิ่นเขียวแล้วแต่เราขายให้
อ๋อ
ให้เพิ่นแล้วนะครับ
อืม เราซื้ออะไรอะไรไปไหนไปทำเนี่ย
บ่รู้คือกันเด้อครับ
โอ้มีหน้าที่นั่นอย่างเดียว
บ่รู้ราคานำเพิ่นครับ
วินาทีขน อันนี้ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ กับอัน บักซูโม่เปลี่ยนเครื่องอันไหนมันออกให้ง่ายกว่ากันสั่งเสก
ซูโม่พุ่นล่ะครับ
แม่นบ่
ออกให้ดีกว่า
แม่นบ่ อันนี้มันเป็นหยังมันบ่มีสโลว์บ่
ครับอันนี้บ่มีโล
อาศัยเครื่องพลังเครื่อง แห้งซื่อๆแหมบ่มีโล
มีโลครับ
เบิ่งจังว่าเพิ่นคีบครับ คีบดีเด้อเสียงเพิ่นปั๊บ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  เสียงแน่นดี ซ่อมซุปีบ่สร้างเสกรถคันนี้
บ่ครับ
โอ้แสดงว่ามันทนอยู่ครับเห็นบ่ฟอร์ด
หลายปีเลยสามปี
โอ้บ่ทันได้ซ่อมบ่ได้ยกอีกจักเทื่อ เนี่ยนะครับเราสู่กันฟังเพิ่นก็สิคีบจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับ ทนนี่เลยพี่น้องรถไถฟอร์ดคันนี้ เอ๊ะแต่เขาเห็นอีกคันหนึ่งเนี่ยสั่งเสก
มันใส่ตักมันครับ
อ๋อ นี่ครับ ไปหารถมือสองมาเฮ็ดสองมาสิมันทนอีหลีได้พี่น้อง บ่แล้วดอกมั่งมือนี่เที่ยวเดียว แปรเบิด
แพ้เบิดพุ่นล่ะผมว่าซูซีครับ
เออ
อ้อยมันบ่งามครับ
อืม
แต่มันงามสามพวงอันนี้บ่เบิดเลย
เออ